ผมใช้2อย่างพร้อมๆกัน ตอนนี้แรงดันของแผง drop ลงมาเหลือที่ 13.2 13.3 นะครับ L1 บวก L1 ลบ ผมก็ต่อเข้ากับอินเวอร์เตอร์ ผมจะลองทดสอบเปิดอินเวอร์เตอร์ดูว่า ถ้าผมเปิดอินเวอร์เตอร์แล้วกระแสการชาร์จแบตจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับ อย่างที่หลายท่านสงสัยนะครับว่า ตัวคอนเวอร์เตอร์ของผมนะครับ ช่องที่มันออกไประบบ 12 โวลต์นะครับ ถ้าเราจะเอาไปต่อกับอินเวอร์เตอร์แล้ว มันจะใช้งานอินเวอร์เตอร์ได้หรือเปล่า แต่อีกส่วนหนึ่งนะครับ แกก็เอาไปชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ผลการทดลองของแกจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ครับพี่ๆ FC ของช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมมาแนวทดลองครับ ก็เหมือนกับหลายคนที่สงสัยว่าเจ้าคอนเวอร์เตอร์ตัวนี้นอกจากใช้ระบบ DC ปั๊มใช้ปั๊มระบบ DC 12 โวลต์และ24 โวลต์ได้แล้ว ยังใช้อะไรได้บ้าง ตอนนี้ผมมาทดสอบให้ดูว่า ถ้าผมใช้2อย่างพร้อมๆกันอ่ะกระแสการชาร์จ จะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ และประสิทธิภาพการทำงานคอนเวอร์เตอร์จะเป็นยังไง คือตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ แต่ผมต่อเจ้าอินเวอร์เตอร์เรียบร้อยละ ครับสายนี้นะครับ การต่อก็ไม่ยุ่งยากครับ ก็ช่อง L2 บวก L2 ลบ ผมก็ต่อเข้า charger ครับ แล้วช่อง L1 บวก L1 ลบ ผมก็ต่อเข้ากับอินเวอร์เตอร์ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วดูกระแสการชาร์จของลงแบตเตอรี่ว่าได้ที่เท่าไหร่ กระแสแรงดันของแผงตอนนี้ 13.5 โวลต์นะครับ แรงดันแบตอยู่ที่ 35 ครับ กระแสการชาร์จอยู่ที่ 3.5 นะครับ ผมจะลองทดสอบเปิดอินเวอร์เตอร์ดูว่า ถ้าผมเปิดอินเวอร์เตอร์แล้วกระแสการชาร์จแบตจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ครับ แล้วอินเวอร์เตอร์จะใช้ได้ไหม คือตอนนี้เปิดแล้วนะครับ ผมจะมาใช้กับพัดลม AC ครับ 12 นิ้วครับพัดลมบ้าน ใช้กันทั่วๆไป ใช้ได้นะครับ แล้วเรามาดูกระแสการชาร์จ ลงแบตจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้แรงดันของแผง drop ลงมาเหลือที่ 13.2 13.3 นะครับ แรงดันแบต 35 กระแสการชาร์จเหลืออยู่ 1.5 แอมป์ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมใช้2อย่างพร้อมๆกัน ลองมาดูผมเปิดเบอร์3แล้วให้แรงสุดเลยแล้วว่ากระแสการชาร์จลงแบตจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้พัดลมทำงานนะครับ อินเวอร์เตอร์ก็ทำงานปกติครับ กระแส ลงแบตชาร์จลงแบตเหลือที่เท่าไหร่ เหลือที่ 1.3 ครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ดูตัวอย่างที่พี่สมศักดิ์ได้ ทดสอบนะครับ ก็คือ ต่ออินเวอร์เตอร์แล้วก็ชาร์จแบตไปด้วยในเวลาเดียวกันเลยนะครับ ผมก็อยากจะ แนะนำท่านที่จะเอาไปใช้งานนะครับ เพราะว่าการใช้งานของพี่เขามันเป็นการใช้งานระยะสั้นนะครับ การใช้งานระยะยาวอาจจะดีหรือไม่ดีต้องไปทดสอบนะครับ เพราะว่าอินเวอร์เตอร์แต่ละยี่ห้อนะครับ เวลามันรับไฟเข้าไป สมมุติยี่ห้อนี้รับไฟเข้าไป peak สูงสุด 15 โวลต์ เพราะว่าตัวคอนเวอร์เตอร์นะครับไฟมันจะออกประมาณ 18 โวลต์นะครับ 18 ถึง 20 โวลต์ เราต้องดูตรงนี้ด้วย ถ้าใครจะเอาไปใช้แบบระยะยาวก็ต้องมีตัวโมดูลที่ควบคุมไฟ ลงไปเข้ากับอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับ อันนี้เตือนกันไว้นะครับ เพราะว่า ไม่อยากให้อุปกรณ์ไฟฟ้า ของท่านเสียหายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ ประมาณ 500 วัตต์นะครับ 500 VA ก็พอนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ